โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
อ้าวเฮ้ยทิ้ง มาโอกาสทองโอกาสทอง มาเร็ว
โอกาสทองของมันใช่ไหม
โอกาสทองของเราเนี่ยมาเร็ว นี่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วหนึ่งคน
มาตามมา คุณ โจ แกมาพี่วิน
โอ้ยน็อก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 โอกาสทองมาแล้ว
อยู่ตรงไหน
นี่อยู่ที่ผมนี่มาด่วนเลย
นี่ไงผมก็อยู่ใกล้พี่
โอ้ ปะโทมายิงของฟรีผมไป นี่สาย
โอ้ย มันเจ็บนะเมื่อกี้นี่ พี่วิน จัดการเลยพี่ สวย เหมือนหล่อไอเวน ยิงแล้วเก็บของ มีคันบนมีคันบน
สวย อย่าได้ป่ะนี่ข้างหน้ามีหนึ่งคนให้เก็บ กระสุน7กระสุนเขียวมีนะ ใครเดินอยู่ใกล้ๆผมเนี่ย มาอยู่บนบ้านบนบ้านหนึ่งคน วางเลยวางเลยเข้ามาข้างในแล้วก็วางเลยครับ เข้ามาข้างในเลยแล้วก็วางเลยครับ โอเค โอ้ยมีตัวนะผม มาหาผมแล้วมาหาผมแล้วสองคน สองคน อ้อมเลยอ้อมเลยอ้อมเลยอ้อมไปเลยอ้อมไปเลยอ้อมไปเลยมีสองคน นั่นนะตรงนั้นในบ้านในบ้านในบ้านหนึ่งคน เออว่ะ ไปไหน ว้า ว้า ว้าอย่า อย่า
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ <laughs> ทำอะไรพี่วิน
สวยสวย
เติมยาก่อนนี่ มาแล้วมาแล้วข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ไม่มียาป่ะพี่
โอ้ย
เอาแล้วพี่เอาแล้ว
อย่าเอามา ว้า
ข้างบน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  อ๋ออันนั้นเสาไฟฟ้าเย็ดแม่ เฮ้ยฟุกเว้ย
เอ้ยเอาว่ะ เอาว่ะมีแวว
กี่คิวแล้วนะ
6มาได้ไงเนี่ย
โอ้หกแล้ว
โอ้ย ใคร
ไม่มีไม่มี
อุ้ยยังมีอีกเหรอ
ตรงนี้น่าจะบอทไหม
เฮ้ยเดี๋ยวกระสุนน้อยว่ะแป๊บนึง เขาว่าเข้าไปไม่รอดว่ะ
ดู
เอาจะวิ่งขึ้นบ้านโอ้เนี่ยโอกาสอย่างงี้หายากเนี่ย เอาไปไหนวะ
แป้ง
ยังไงเห็นแล้ว มีอยู่บนหัวผมหนึ่งคนนะ โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอาเรื่องเว้ย
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นเอ้าทำไมไปมองขี้อย่างนั้นอ่ะ
แป๊บนึง อ๋อเหรอ
<laughs> มีอีกพี่วินเอาดิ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 
มีอยู่ไหน
พี่เก็บอีกศพดิเมื่อกี้ผมว่าฟุกพี่วินเนี่ย <laughs>
ไปไหนวะ
เติมยาก่อนดิพี่
ไม่มีแล้ว
ยาน้ำยาเม็ดเต็มเลย
โอ้ยมันไปช่วย
เต็มเลยเต็มเลย เต็มเลย
โอ้โห
ช็อตเด็ดเลย
อยู่กันเป็นโดงเลย ไม่มีใครช่วยเพื่อนเลย ใช่เหรอไม่มีใครช่วยเพื่อนจริงเหรอ โอ้ยเอ้ยตายตายตาย <laughs> ตาย